สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ 10.10 แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 ให้นักเรียนสังเกตการเพิ่มขึ้นของจำนวนต่อไปนี้นะคะ จำนวน 10 นะคะจำนวน 10 บวก 10 หรือเพิ่มขึ้น 10 จะได้เท่าไหร่คะจะเป็น 20 นะคะ จากนั้น 20 เพิ่มขึ้น 10 จะได้ 30 จำนวน 30 เพิ่มขึ้นอีก 10 จะได้ 40 นะคะ จำนวน 40 เพิ่มขึ้น 10 ก็จะได้ 50 นะคะนักเรียน 10 20 30 40 และ 50 เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 เลขจำนวน 10 20 30 40 50 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ ต่อไปค่ะให้นักเรียนสังเกตการเพิ่มขึ้นของจำนวนต่อไปนี้อีกนะคะ จำนวน 12 เพิ่มขึ้น 10 หรือบวก 10 นะคะ ก็จะได้เป็น 22 จำนวน 22 เพิ่มขึ้น 10 เป็น 32 นะคะ จำนวน 32 เพิ่มขึ้น 10 จะเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน และถ้าเพิ่มขึ้นอีก 10 ก็จะได้เท่ากับ 52 นักเรียน ดูนะคะว่าจำนวนที่หายไปคือจำนวนใด จำนวน 12 22 32 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 ดังนั้น จำนวนที่อยู่ถัดจาก 32 กับ 52 คือ 42 นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนให้สังเกตการลดลงของจำนวนต่อไปนี้นะคะ จำนวน 40 ลบ 10 หรือ ลดลง 10 นะคะ จะเหลือ 30 จำนวน 30 ลดลง 10 เหลือ 20 จำนวน 20 ลดลง 10 จะเหลือ 10 นะคะ จำนวน 10 ถ้าลดลงอีก 10 ก็จะเหลือ 0 นะคะนักเรียน จำนวน 40 30 20 10 และ 0 เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นะคะ แล้วจำนวน 40 30 20 10 0 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นะคะ นักเรียนลองมาเติมตัวเลขที่หายไปนะคะในแบบรูปนะคะนักเรียน ดูจากโจทย์แรกนะคะ จำนวนแรกหายไปจำนวนที่2คือ 90 ลดลงอีก 10 เหลือ 80 ลดลงอีก 10 เหลือ 70 และลดลง 10 เหลือ 60 นะคะ จะลดลงทีละ 10 นะคะนักเรียน ดังนั้นจำนวนแรกที่หายไป ก่อน 90 ก็คืออะไรคะ คือ 100 นั่นเองนะคะ เพราะว่า 100 ลดลง 10 ก็จะเป็น 90 นะคะ โจทย์ข้อต่อไปค่ะ จำนวน 72 ลดลง 10 เหลือ 62 นะคะ จาก 62 ลดลง 10 เหลือ 52 และ จาก 52 ลดลงอีก 10 จะได้เท่าไหร่คะนักเรียน ค่ะคำตอบก็คือ ได้ 42 นั่นเองนะคะ จากนั้น 42 ลดลงอีก 10 ได้เท่าไหร่คะ ก็จะเหลือ 32 นั่นเองนะคะ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ นักเรียนมาเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่างนะคะ จากจำนวนแรก 50 60 70 80 จำนวนที่หายไปคืออะไรคะ จะเห็นได้ว่าเป็นแบบรูปของจำนวน ที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ เราก็เติมคำว่าเพิ่มขึ้นในช่องว่าง จาก 80 เพิ่มขึ้นทีละ 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 90 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจำนวน 74 64 54 จำนวนที่หายไปคือจำนวนใด จากนั้นก็จะเป็นจำนวน 34 นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่อะไรคะนักเรียน จะเห็นได้ว่าเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นะคะ จำนวนที่ลดลงทีละ 10 จาก 54 นะคะ ก็คือ 44 นั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละ10เช่น 10 20 30 40 50 นะคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ10เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงทีละ10เช่น 95 85 75 65 55 เด็กๆเรียนรู้จบแล้วทำการบ้านหน้า 65 เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป และการบ้านหน้า 66 เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป และเขียนคำว่าเพิ่มขึ้น หรือลดลงในช่องว่างนะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ